คุณเคยคิดไหมว่าการมีบ้านที่ใกล้เมือง แต่ยังคงความเป็นส่วนตัวและความสงบของธรรมชาติ จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นขนาดไหน ทาวน์โฮมหลังนี้ถูกออกแบบให้เหมาะกับชีวิตคนเมืองที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัว บ้านนี้มีทั้ง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และพื้นที่ใช้สอยกว่า ร้อยสี่ ตารางเมตร พร้อมต่อเติมครัวหลังบ้านและโรงจอดรถหน้าบ้าน เพื่อฟังก์ชันที่สะดวกครบครันมากขึ้น ห้องนั่งเล่นเชื่อมโยงโซนทานข้าว มีการออกแบบที่เปิดโล่งและโปร่งสบาย เพดานสูงให้ความรู้สึกกว้างขวาง ส่วนห้องครัวก็ออกแบบให้สามารถทำอาหารได้สะดวกพร้อมพื้นที่ใช้สอยมากมาย หากคุณเป็นคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง ทาวน์โฮมหลังนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่เชื่อมต่อถนนหลัก โทลเวย์และรถไฟฟ้า บี ที เอส ทำให้การเดินทางไปทำงานหรือไปสนามบินเป็นเรื่องง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นในโครงการที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆ ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยพร้อมระบบ ซี ซี ที วี และการเข้าออกที่สะดวก มีรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีส่วนกลางทำให้การใช้ชีวิตที่นี่ไม่เพียงแต่สะดวกสบาย แต่ยังปลอดภัยและมีคุณภาพ ทาวน์โฮมหลังนี้ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณและครอบครัว แต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เนื่องจากทำเลที่ดีและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นตลาด ร้านอาหาร และเซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้สถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง สามารถเดินข้ามมาขึ้นเครื่องได้สะดวกสบาย หากคุณสนใจสามารถติดต่อขอเข้าชมบ้านพร้อมรับโปรโมชั่นดีๆ และของแถมอีกมากมาย อยากได้บ้านทำเลดีๆ ต้องหลังนี้เลยนะคะ บ้านทำเลดีๆ ที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ ราคาดีๆ แบบนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้น บ้านสวยสมราคาใจกลางเมือง ทำเลดีไม่รอใครรีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ